ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันสลวยหันทะเลชุมชนชาวเลโอรักลาโอยเกาะลิเปะค่ะเมื่อก่อนก็มีปัญหาก็โดนคดีเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยเขาฟ้องขับไล่เรื่องชาวเลโอรักลาโอยที่อยู่ดั้งเดิมก็พอดีเราก็มี มูลนิธิชุมชนไทยมีการช่วยเหลือการต่อสู้เรื่องคดีความและก็รู้จักตัวตนของตัวเองให้เขารู้ว่าเราก็มีสิทธิ์จะสู้เรียกร้องยืนยันว่าเราเป็นผู้บุกเบิก ที่เกาะลิเปะ อยู่ตั้งแต่บรรพบุรุษมามีกำลังใจต่อสู้แล้วก็ให้คนทั่วโลกได้รู้จักพวกเราว่าเป็นชาวเลรักเราที่อยู่ดั้งเดิมก็อยากจะขอบคุณ มูลนิธิชุมชนไทยที่ให้ความรู้ให้เรายืนหยัดให้เรามีกำลังใจต่อสู้ เรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยเพื่อลูกหลานต่อไปตอนนี้ก็ยังนักศาลยกฟ้องทั้งชั้นอุทธรณ์และก็ในฎีกาก็ขอบคุณที่เรามีคณะ มูลนิธิชุมชนไทยต่อสู้ให้เราคืออยากจะกล่าวว่าขอบคุณมากเราได้รู้จักมูลนิธิชุมชนไทยที่มีการช่วยเหลือพวกชาวเลโอรักเรา ทุกเครือข่ายทุกชุมชนชาวเลมีความเดือดร้อนชาวเลที่มีปัญหามูลนิธิชุมชนไทยก็ให้กำลังใจให้พวกเราขึ้นต่อสู้ในความเรียกร้องคือความเป็นอยู่ดั้งเดิมของชาวเลให้แสดงตนให้เขารับรู้ว่าเรายังมีตัวตนจริงก็อยากให้ มูลนิธิชุมชนไทยอยู่กับชาวเลอยู่กับพวกชาวเลโอรักลาโอยทุกเครือข่าย ทุกจังหวัดอยู่ให้นานๆอย่าทิ้งให้เราพวกชาวเลรักลาโอยไว้ข้างหลังให้อยู่ คิดว่าอยากให้อยู่ช่วยลูกช่วยหลานของพวกเราอย่างน้อยมูลนิธิชุมชนไทยอย่าทิ้งพวกเราไปอยู่ให้อย่ายืนยาวนานกับพวกเรา